ไปด่านหินนะพอย
กูนันตีแล้วโดดลงไปแล้วสุ่มเลย
อันตีไม่ยัง
เออกดไปเลย ถ้ามีมอนมันจะเป็นหินกระจายไปใส่มอน
อ๋อ
ป๊อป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 รัวๆเลย
ปึ๊บแล้วก็ เข้าร้าน ร้านนี้
โอ้ยเหี้ยอะไรสัตว์
ป่ามาจากตู้ดิ
10 โล
อู้มาจากตู้
ต้องมาแล้ว ทองทอง
เฮ้ยมึงบอกง่ายแต่ของมึง
มั่วไอ้สัตว์อ๋อม่วง
มึงว่าเป็นเสดีนี่ตัวละครมีเยอะ ว่าตัวละคร
โอ้เบโดโอ้ยเหี้ย
มีแล้วเหรอ
กูมีแล้ว
เอาไปเย็ดเป็น
อัพดาวไอ้เหี้ย
ดาว
อัพดาวมัน แต่กูโบเล่น
ไอ้ส่วนน้ำมึงเล่นบ่เล่น
กู มึงใจกูไปเล่นกับยายเลยไอ้สัตว์มึงบ้าปะเนี่ย
โอ้ถ้าสายฟ้านะมา
กระเป๋ากระเป๋า
เฮ้ยฟ้ามึงใจ
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนซุ่มเปลี่ยนคนซุ่ม
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มเท่านึงก่อน ลองดวงลองดวง
เทคนิคควยอะไรของมึงเนี่ย
ลองดวงเพื่อนว่าลองดวง
ไปตีลังกาจาก10 รอบไปแล้วค่อยมาเปิด
ก็เหี้ยแล้ว
ตะกร้าเคียควยอะไรของมึงเนี่ย
ว้ายไอสัตว์
เซาเซาเซา
ตัวเดียวกันเพราะไอ้เหี้ย
กูนึกว่าเปิดหน้าเก่าไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่ามึงรีบร้อนนะเกินไปในบุคคลร้านค้าคนนี้ว่ามันมีไอ้ ยังบ่ตกอยู่
กูเรียกว่าแล้ว
เอาไอ้สัตว์เอ้ยไป
อาจารย์มันจะมี40 โลไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยวางแผนไปหมดแล้วไอ้สัตว์แม่งเอ้ย
ต้องมาต้องมาอย่าให้ครบเลย มาเถอะโอ้
เฮ้ยมันสีม่วงกับสีฟ้าปนกันเหมือนกันนี่ต้องเป็นอาวุธแน่เลย
ข้ามเลยข้ามเลย
มึงใจเย็นให้กูขอเบิ่งกัน
โอ้ไอ้เหี้ยกูโอ้โห
ว่ามันธาตุตันเราตัวนี้
เอามาทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กู
เออมึงใจเย็นดี เอาสุ่มเทคนิคมึงเลย เดี๋ยวเดียว
ทอง
ของไป
เอาสุ่มสุ่มให้เบิร์ดก่อนสุ่มเศษมาให้เบิร์ดก่อนให้เหลือ10 อันพอดีอย่างสุ่ม10
นี่มึงนี่เขาสุ่มมาจากโลนี่มันมีมองให้เบิ่งอย่างนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจะเล่นจังเบิร์ดสุ่มสุ่มเทื่อเดียวกันแม่
เอามาสุ่มมันได้เป็นได้ห้ามึง
ออกแล้วมาแล้ว
มันการันตีมึงนะเปียกใจยัง
เฮ้ยเผื่อมันมาสองไงเอ้ยนี่กวงมา นี่แหละที่กูต้องการให้มันมาหลายๆเอ้ยดาบมาพร้อมเจ๋วจ้ะเจ๋ว
เฮ้ยออกเสียว่ะ
เอ้ยเอ้ย
สีดาวออก
สองของม่วงมาแล้วสองเว้ย
มาวะ
เต่าต้องออกสองตัวแล้วมาอย่างที่แล้วหา
แม่นบอกว่ากลัวเบิร์ดแล้วละสัมออกแค่อาวุธนี่ก็เกี้ยงแล้วเกี้ยงตู้แล้วนะแม่งสามดาว
เอ้ยเอ้ยมาอีกตัวนึงอีกโอ้โห
มาละ
เออ
งั้นกูจะไม่ดีใจเลยเฮียมั้งแม่งนี่
ไอ้เหี้ยสี่ดาวมาสองตัวกับดับสี่ดาวมาอีกอันหนึงแล้วมีอาวุธต่ออีก
เอออาวุธสี่ดาว
ไอ้สัตว์
สี่ดาวแต่สี่ดาวออฟอย่างวะผม
วูฟื้นฟูพลังงานอุ้ยแจ๋ว
บ่แย่บ่แย่ของดีอยู่มันใช้อย่างไรไอ้ Hu Tao นี่
เข้าข้างล่างครับเลื่อนไปเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวใส่ดอกไม้อะไรดอกไม้
เกี่ยวมันตัวแสน
ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้
ตัวของบ้างนี่เหรอ
เออ
ญาติมันมาดื้อๆเลยเหรอ
กับกูเตรียมไว้ให้มัน กูใส่ให้ตัวนี้ไว้สิวะ
แม่นเหรอ
เดี๋ยววันนี้ต่อ
มึงญาติของบ้างนี่เบิร์ดเลยไปเหรอ
เออเอาจากบักเดี๋ยวเบนเน็ตไว้เลย
หมายแล้วเป็นเน็ตกูที่ใส่ยังระบาดนี่
เออกูมีเตรียมไว้ให้มันอยู่
เอานี่เขาเหรอ
เออใส่ไปเลยนี่
โอ้บ่ใส่ห้าดาววะเอามันแย่มาน่า
เปลี่ยน โอ้เขาบ่ได้เกี่ยวว่าเป็น5ดาวหรือ4ดาวเขาอันนั้นเอาเขาเบิ่งที่ออฟมันกับอันนี้มัน
เอาจริง
4ดาวดีกว่า5ดาวก็มีอย่างวะ
เลอะเทอะไอ้เหี้ยนี่
ใส่ไปนี่ละใส่ไป
5ดาวคือ5ดาวเว้ยบ่เกี่ยวกันหรอก
ครับ อัพเวล
อัพได้ฮอตเวลไหนดิ
イルチャールのお兄さんが病気になっ
ใจเย็น โอ้ยกูตายแน่เลยแม่งเอ้ย
โอ้ยหิวเทื่อละ 2-3 พันเลยย่านแต่เดี๋ยวนี้
ย่านมันกระเบิกแล้วไม่เบิกมันฮิวเลยไหม โอ้
เอาไฟตีมันเลยไฟตีมันเราตัวลมมึงมา
โบแมนตัวนี้โอ้มันถึงเคียเลยนี่โอ้โห
อันตี
6308式ユニット
เว้ยเอ้ยโอ้โหเว้ยเหี้ยตัวไหนกันที่
無双の風。
เอออันตีตัวนี้เอาตัวน้ำแข็งมาอันตีตัวน้ำแข็งมาอันตี
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งไอ้เหี้ยแม่ง
บวชทันแล้วอันตี อันตี ยิวเอออูเต่ามาอูเต่ามาอูเต่าอันตีอูเต่าอันตีอันตีอันตูม
ซ้ำนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบวชทันโอ้
เอามันบ่ได้ถือของเมื่อกี้นี่
อันตีเป็นเน็ตเบิดก่อนไอ้สัตว์ดาเมจกระเบาเลย
อ๋อ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงโทษไปเรื่อยสัตว์โอ้ เว้ยมันเกี่ยวกันนะบอยไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันเล็ง
กูละเหนื่อยไอ้สัตว์
กูนึกว่ามันเล็งให้ไอ้เหี้ย
ลิงให้ยุถ้ามึงอยู่ใกล้กูนี้มึงอยู่ไกลเกินไป้นี่
โอ ยสัตว์เอ้ยทำนี่
มันเป็นลิงตัวเดียวอยู่ทางด้านนั้นอ่ะ
skill ไฟกันเพื่อนเอ้ามึงต้องไปใส่ไอ้นี่ให้มันได้มี skill ไวๆแล้วนี่
เอาลงมา2ตัวมันจะโลกคนดาวสกิลแล้ว5 นาที
ห้านี่นะมึงบ้าเปล่า มึงมีหลายคนนั้นเหรอ
แบบนี้
โอ้โหน้องน้องน้องปล่อยผมไปเถอะพี่
อย่างมากก็ต้องใส่แฟกอะใส่แฟกตรงไฟฟ้า
ขนาดคลิปกูยังที่ถึงตีตายไอ้สัตว์เกมเหี้ย มึงลอกกูเล่นไหมเนี่ย
สู้คลิปโปได้กระยาได้เลย
คลิปนะเนี่ยคลิปมาเนี่ย
เบเนตกูตายเพราะ
เป็นเน็ตตายหรือบ่ไอ้เหี้ยแม่งเอาจริงเนี่ย
บ่ต้องเปิดอันตีตัวนี้บ่ต้องเปิดเอามาบับโล่ซิ
ปืนไปเล่นมากัน
ชิบหาย กูเต่ามา
เดี๋ยวบัฟก่อนมันบ่มีตัวเพิ่มเลือดให้กูได้แนวเดี๋ยวนี้ มาเลยมาเลย โอ้โห
ถ้ามึงเสียอันตีมึงต้องเอ็ให้เลือดมึงเหลือน้อยกว่านี้
ใกล้ตายแล้วนะเนี่ยมึงโมน้อยอีกเหรอ
บ่น้อย ต้องเลือดเลยหนึ่งก็เฮียอะไรตีกูหยอก
แม่มึงสำนึกกับหัวเฮียงเรามึงมีเคียวเหรอ
มึงกูมีแนวอัพของไง
มันหยุดเลือดได้นะหมอ
มันหิวมันสิเด้งเลือดให้
ตาย
เรียบร้อยที่หรอเมื่อกี้ดาเมจ
<laughs> โอ้โห
2,000 กูได้คลิปฮะ มึงลบหลู่ได้บอสหาดาเมจ6,000 7,000กูเลย